มามื้อนี้นะครับพี่น้อง มาเฮ็ดแนวกินกินข้าวนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้อีกแล้วนะครับ เครื่องแกงของเรา พริกตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมนะครับพี่น้องใส่ผงนัวใส่เกลือเข้าไปโขลกให้เข้ากัน ก็ใส่หม้อไปเลยนะครับพี่น้องนี่วัตถุดิบก็จะมีเป็น เนื้อเศษนะครับที่หั่นเรียบร้อยนะครับมีใบไผ่เลือดหรือใบชะพูนะครับมีกะหล่ำมี นี่ครับต้นหอม แล้วก็บักพริกหน่วยลูกโดดนะครับแล้วก็มีเลือด แล้วเราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปพร้อมนะครับ ในการ เฮ็ดอ่อมนะครับพี่น้องเพื่อความเข้มข้นของน้ำนะครับไปพี่น้องว่าอะไรไปจัดการเฮ็ดแนวกินกันโลด ขั้นตอนแรกนะครับพี่น้องใส่เนื้อกับ ไอ้ เครื่องแกงเฮานะครับใส่เนื้อกับเครื่องแกง แล้วก็คั่วคั่ว ให้มันเข้ากันนะครับเกิดกลิ่นหอมนะครับพี่น้องเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหยอดน้ำนะครับพี่น้อง อ่อมนี่บ่ต้องใส่น้ำหลายนะครับพี่น้องก็ประมาณนึงเอาแค่ ฉ่ำๆเพราะท่วมเนื้อนะครับพี่น้องเวลาเราใส่ผักลงไปก็ น้ำก็จะออกจากจะออกจากผักมาอีกนิดหน่อยนะครับพี่น้อง รสชาตินี่ก็บ่ได้ปรุงหยังหลายเลยคือข้างต้นที่บอกไปนะครับพี่น้อง ก็คือ มีแต่ผงนัวแล้วก็เกลือความหวานมันจะออกจากผักเองนะครับพี่น้องเอ้ยแล้วก็ มาเติมข้าวคั่ว ลงเพื่อความเข้มข้นแล้วก็หยอดน้ำปลาร้านิดหน่อยนะครับพี่น้องอ่านี่ รอไปเดือดๆอีกนิดหน่อย นี่นะครับเราก็ได้ใส่น้ำปลาร้าไปนิดหน่อยนะครับแต่คนมักขมนี่ครับพี่น้อง ดีใส่ลงไปพร้อมนะครับนี่เป็นอ่อมขมนะครับนี่ครับจะประมาณนี้เลยนะครับพี่น้องสำหรับใส่ดีเป็นอ่อมขมนะครับพี่น้อง อ่ะโอเค เนื้อก็เริ่มจะสุกประมาณนึงนะครับก็ใส่ผักเลยนะครับเนื้อนี่ห้าม แบบว่าให้มัน เอียงนะครับพี่น้องก็เอิ้นอ่อมนี่อย่าให้เนื้อมันถือความร้อนโดนเกินไปเดี๋ยวมันจะเหนียวนะครับพี่น้องใส่ผักลงไปเลย ต้นหอมผักชีผักอีลงผักอีเลือดอิหยังก็ใส่ลงไปนะครับพี่น้องแล้วแต่มักเรื่องผักนี่ บ่ยากนะครับ วิธีการทำอาหารของพ่อบ้านนี่แบบง่ายๆเลยแบบบ้านๆ ใส่ผักลงไปปล่อยให้ผักมันยุบลง เดี๋ยวสักพัก เราก็หยอดเลือดตามลงไปนะครับพี่น้อง นี่ แหละพี่น้องมันผักเลือดแบบ ยุบโต ตามด้วย เลือดตบท้ายไปเลยนะครับพี่น้องเนี่ยง่ายบ่ อ่อมเนื้อเศษสูตรแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้องพี่น้องก็ลองไปเฮ็ดกันได้นะครับสูตรนี้ง่ายๆเลยบ่มีหยังมากมาย บ่มีหยังยากมากมายนะครับ เดี๋ยวซิมเบิ่งมัน พี่น้องเบิ่งสีวันน้ำตก ขมอำลำ นัวกำลังดีนะครับพี่น้อง มาบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปกินข้าวแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับมื้อนี้ เนี่ยอ่อมเนื้อเศษใส่ผักเลือดนะครับพี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องเอ้ย สุดยอด